วันนี้สิ่งที่ผมจะพาท่านไปก็คือเป้าหมายแห่งการทำยังไงให้ได้ร้อยล้านนะเข้าสู่วิชาจะปวดหัวกันอีกนะเตรียมปวดหัวได้เลยนะเพราะว่าวิชาต่อไปนี้ที่ท่านจะต้องรู้ก็คือวิชา Google นะฮะวิชา Google ซึ่งกำลังจะบอกเลยเฮ้ยท่านมันของฟรีนะเนี่ยผมรู้ตั้งแต่สิบปีที่แล้วแล้วนะครับแล้วทำไมคนเดี๋ยวนี้ไม่มาใช้กันนะ เพราะสิ่งที่ Google ให้เราเนี่ยมันไม่ใช่มโน มันคือแฟกต์มันคือเรียลมันคือของจริง ไม่เอาวันๆชอบไปเผือกเรื่องชาวบ้านอ่ะตั้งใจว่าจะไปโพสต์ขายของเฮ้ยมาชาติทะเลาะกับนี่เอ้ยเก่าไปป่ะ ใครอะไรทะเลาะกันนะเนปาลมาสุดท้ายไม่ได้โพสต์ขายของเลยชอบไปเผือกแต่เรื่องชาวบ้านเอาเป้าหมายตัวเองก็พอแล้ว นะครับชีวิตเรานั้นมันแสนสั้นนักนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำในสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำให้เร็วที่สุด อันแรกเลยนะครับในที่นี้ถามก่อน Google AdWords ไหนใครใช้ AdWords บ้างยกมือหน่อย พี่น้องแล้วที่เหลือไม่ได้ใช้อ่ะฮะ ไปอยู่ไหนไปอยู่ไหนมา เฮ้ยเยอะเฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย <laughs> นะครับการที่เราใช้ Google AdWords เนี่ยนะมันจะทำให้ท่านเข้าถึงกลุ่มลูกค้าผู้มุ่งหวังที่ง่ายที่สุดเลยต้องเรียกว่าง่ายแบบดีดนิ้วดีดนิ้วอย่างนี้เลย นะครับ การตลาดที่เขาบอกเฮ้ยนักการตลาดออนไลน์นะฮะนักที่คิดเยอะๆอ่ะพวกโปรแกรมเมอร์อ่ะนะโอ้ยต้องทำ เอส อี โอ เลยนะครับ สมัยก่อนผมมีพนักงานคนหนึ่งบอกเฮ้ยพี่ถ้าจะ success นะยั่งยืนนะต้อง เอส อี โอ ไอ้น้อง เอส อี โอ เนี่ยมันเป็นไงวะอ๋อก็จะว่ากันไปสุดท้ายก็จะทำให้เว็บพี่ขึ้นอันดับหนึ่งแหละใช้เวลาเท่าไหร่วะสามเดือน เฮ้ยสามเดือนเงินเดือนมึง สองหมื่นห้าพัน นะบนล่อไป เจ็ดแปดหมื่นแล้วไม่รู้เลยว่าจะขายดีหรือเปล่านะแต่ถ้าทำ เอส อี เอ็ม จ่ายตังค์ปั๊บนะครับขึ้นเลยภายในสิบนาที ว่าสินค้าอะไรก็ได้ นี่คือเหตุผลที่ผมสนุกกับการเปิดบริษัทใหม่ๆทำธุรกิจใหม่ๆนะ มันเหมือนเสพติดความสำเร็จอะ แล้วอยากจะพิสูจน์ตัวเองฟุกเปล่าวะเฮ้ยแนวคิดอันนั้นน่ะเองฟุกเปล่าวะก็เลยลองเอามาทำในแพท จึงมีหลายโรงงานมีหลายธุรกิจไงจนบอกอ๋อ เหมือนกับที่ท่านทุกท่านทำอาชีพที่ท่านทำอยู่วันเนี้ย คือท่านจะรู้กลเม็ดเคล็ดลับหรือ key success ของมันน่ะในสิ่งที่ท่านทำอ่ะท่านจะรู้ว่าอ๋ออันนี้มันอย่างนี้อย่างนี้อะไรที่มันเป็นทางของท่าน เพราะฉะนั้นออนไลน์เป็นเรื่องที่ท่านต้องลงทุนแล้วเรียนให้รู้ครั้งเดียว แล้วมันติดตัวไปตลอดชีวิตเลย อยากจะทำอะไรก็ได้ ผมถึงบอกว่าวันนี้ผมกล้าเลยนะครับ อะไรก็ตามที่มีบนโลกออนไลน์นะผมขายได้หมดเลย แต่เป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายนะ ขายได้หมดเลยนะแล้วมีเหตุมีผลนะ ไม่ใช่หลายคนบอกว่าอาจารย์จริงเปล่า งั้นขายให้ผมหน่อยบ้านพร้อมที่ดิน แปดสิบ ล้าน ไม่ได้ แต่ถ้าของ consumer product หรืออะไรต่อมีอะไร ผมว่าถ้าทำการตลาดแบบ Google AdWords นะ ไม่เกิน สาม วันขายได้หมดเลย เพราะปริมาณของอัตราผู้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตนะครับ โอ้โห เมื่อกี้วิทยากรตอนเช้าเขาพูดเห็นแล้วตื่นเต้นตกใจนะครับ ตอนนี้นะเอาเรื่องเก่ามาเล่าหน่อย ยี่สิบสามจุดเก้า ล้านคนนะ ที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ จากมือถืออะไรนะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้น่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยวมีตัวเลขมาให้ดู ทีนี้ไปความความรู้จักพอผิวๆของ Google AdWords ก่อน Google AdWords มีหน้าที่ทำอะไรนะ เดี๋ยวไปดูชมวิดีโอนี้แล้วผมมาเล่าต่อให้ฟังใช่ครับ
AdWords คืออะไร หากอธิบายง่ายๆ AdWords ก็คือแพลตฟอร์มการโฆษณาออนไลน์ของ Google ที่ช่วยให้คุณสามารถดึงดูดผู้คนที่สนใจไปยังเว็บไซต์ของคุณได้ AdWords ช่วยให้คุณได้ประโยชน์จากการค้นหาที่เกิดขึ้นบน Google วันละหลายล้านครั้ง คุณสร้างโฆษณาสำหรับธุรกิจของคุณ และเลือกเวลาที่คุณต้องการให้โฆษณาของคุณปรากฏบน Google เหนือหรือถัดจากผลการค้นหาที่เกี่ยวข้อง แนวคิดนั้นง่ายๆ คุณป้อนคำที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์หรือบริการของคุณ จากนั้น AdWords จะแสดงโฆษณาของคุณบน Google เมื่อมีใครสักคนค้นหาคำดังกล่าว หรือคำที่เกี่ยวข้องกับคำดังกล่าว AdWords ทำงานอย่างไร สมมติว่าคุณค้นหาคำว่าซ่อมหน้าต่าง Google จะค้นหาผ่านหน้าเว็บ บล็อก และรายชื่ออื่นๆกว่าพันล้านรายการ เพื่อค้นหาไซต์ที่เกี่ยวข้องกับซ่อมหน้าต่างมากที่สุด นี่คือผลการค้นหาของคุณ ดูคุ้นๆใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อน มีผลการค้นหาหลายพันรายการที่นี่ ผลการค้นหาจำนวนมากเป็นธุรกิจอื่นๆ ที่ให้บริการซ่อมแซมหน้าต่างด้วย แต่ผลลัพธ์การค้นหาด้านบนสุดอาจไม่ได้แสดงธุรกิจทั้งหมด AdWords จะช่วยให้ผู้ใช้มองเห็นธุรกิจของคุณ แม้ว่าเว็บไซต์ของคุณจะไม่ได้อยู่ในผลลัพธ์ด้านบนสุด AdWords สามารถช่วยให้ธุรกิจของคุณปรากฏบน Google ต่อหน้าผู้ที่มีโอกาสเป็นลูกค้าจำนวนมาก พวกเขาค้นหา พวกเขาค้นพบธุรกิจของคุณ พวกเขาคลิก พวกเขาสามารถกลายเป็นลูกค้าของคุณได้ ลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งที่ AdWords สามารถช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตขึ้นกัน สมมุติว่าคุณต้องการดึงดูดลูกค้าในพื้นที่ท้องถิ่นของคุณ AdWords ทำให้คุณเลือกได้ว่าจะให้โฆษณาปรากฏขึ้นที่ไหน และเมื่อไหร่ ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถกำหนดเป้าหมายโฆษณาของคุณได้ ทำให้เมื่อใดก็ตามที่ผู้คนในเมือง ท้องถิ่น หรือบริเวณใกล้เคียง ค้นหาธุรกิจที่เหมือนกับธุรกิจของคุณ โฆษณาของคุณจะปรากฏถัดจากผลการค้นหาของพวกเขา ด้วย AdWords คุณยังสามารถแสดงโฆษณาของคุณบนหลายพันไซต์ทั่วทั้งเว็บได้ โฆษณาของคุณจะปรากฏขึ้นเมื่อผู้มีโอกาสเป็นลูกค้ากำลังเข้าชมไซต์ที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์หรือบริการที่คุณนำเสนอ ตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณขายชุดฟิตเนส โฆษณาของคุณอาจปรากฏขึ้นบนไซต์ที่พูดคุยเรื่องฟิตเนส การออกกำลังกาย สุขภาพ หรือหัวข้ออื่นๆที่เกี่ยวข้อง คนที่เรียกดูเว็บสำหรับอุปกรณ์ออกกำลังกาย หรือหาข้อมูลเกี่ยวกับการออกกำลังกาย อาจสนใจซื้อสินค้าจากไซต์ของคุณ ประการสุดท้าย ทุกๆวันมีผู้คนหลายล้านคนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตผ่านโทรศัพท์มือถือ พวกเขาค้นหาผลิตภัณฑ์และบริการ ค้นหาธุรกิจท้องถิ่น และคลิกที่โฆษณาของคุณจากโทรศัพท์มือถือ เพื่อติดต่อคุณ และขอข้อมูลเพิ่มเติมโดยตรง ผู้มีโอกาสเป็นลูกค้าของคุณนั้นไม่เคยอยู่นิ่ง และด้วย AdWords คุณสามารถช่วยให้ธุรกิจของคุณตามติดพวกเขาไปได้ทุกที่ ดังที่คุณเห็น AdWords สามารถช่วยให้คุณดึงดูดลูกค้าใหม่ๆ และช่วยให้ธุรกิจออนไลน์ของคุณเติบโตขึ้นได้ นอกจากจะช่วยให้คุณสร้างโฆษณาที่กำหนดเป้าหมายไปยังบุคคล ซึ่งมีโอกาสซื้อผลิตภัณฑ์และบริการของคุณในเวลาที่พร้อมมากที่สุดแล้ว AdWords ยังช่วยให้คุณสามารถจัดการและควบคุมงบประมาณที่ใช้ในการโฆษณาได้อีกด้วย ด้วย AdWords คุณสามารถเลือกจำนวนเงินสูงสุดที่ต้องการใช้ และคุณจะจ่ายก็ต่อเมื่อมีผู้คลิกโฆษณา และเข้าชมไซต์ของคุณเท่านั้น และสรุปว่า AdWords คืออะไร AdWords สามารถเป็นส่วนสำคัญในการตลาด และช่วยให้ธุรกิจออนไลน์ของคุณเติบโตขึ้นได้ และช่วยให้ผู้มีโอกาสเป็นลูกค้าเห็นคุณบน Google และเว็บไซต์อื่นๆอีกมาก คุณจะจ่ายก็ต่อเมื่อลูกค้าคลิกที่โฆษณาของคุณ และเข้าชมเว็บไซต์ของคุณจริงๆเท่านั้น AdWords ช่วยให้ผู้มีโอกาสเป็นลูกค้าทราบว่าคุณได้เปิดธุรกิจทางออนไลน์ ทั้งยังเป็นวิธีที่ชาญฉลาดในการดึงดูดลูกค้าที่ไม่เคยหยุดนิ่ง และเป็นวิธีที่สะดวกในการดึงดูดผู้มีโอกาสเป็นลูกค้าจากทุกที่ ยกระดับการตลาดทางออนไลน์ของคุณ และตั้งค่าบัญชี AdWords ของคุณวันนี้
กำลังมันเลยนะคนพูดมันหรือคนฟังมันก็ไม่รู้ <laughs> นะครับ AdWords นะผมยกตัวอย่างดูครับ วันนี้สมมุติว่าถ้าท่านทำธุรกิจโรงแรมนะฮะสมมติว่าผมทำธุรกิจโรงแรมนะครับ ก็พฤติกรรมของคนก็คือจะใช้คำค้นหาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ต้องการนะ AdWords เนี่ยกับ Facebook ต่างกันนะครับ Facebook เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของเหมือนกับเราไปพบเจอเจอโดยบังเอิญ เพราะว่าพฤติกรรมของการเข้า Facebook มันไม่มีใครเข้าไปหาของตั้งใจเข้าไปซื้อของผ่าน Facebook หรอกนะ แต่เราต้องตั้งใจไปส่องเพื่อนเฉยๆเฮ้ยวันนี้อันนี้มันไปไหนวะเออมันไปเดทกับใครเปล่าไปเที่ยวไหน หรืออะไรต่อมีอะไร เพราะพฤติกรรมคนมันเปลี่ยนนะฮะแต่ว่าบน AdWords เนี่ย คนจะเกิด need ก่อน คือเกิดความต้องการไงคือหนึ่งอ่ะเขามีมีมีใจละมีต้องการละ จึงไปใช้คำ keyword นั้นค้นหาคำนั้นๆ แล้วก็ไปถึงท่าน ที่เหลืออยู่ที่ท่านแล้วว่าท่านจะสามารถปิดการขายเขาได้หรือไม่ ซึ่งมันมีเทคนิคนะ เนี่ยอย่างกรณีถ้าผม search คำว่าโรงแรมเห็นไหมครับ มันจะมีพื้นที่สีส้มๆอยู่เนาะนะครับ ตรงเนี้ยเนี่ยคือ Google AdWords ที่ผมเรียกว่า เอส อี เอ็ม อ่ะ คือไม่ต้องไปเสียเวลาทำ เอส อี โอ สามเดือน หก เดือนนะฮะ จ่ายตังตูมเดียวขึ้นเลยนะครับ ขึ้นเลย เพราะฉะนั้นโอกาสในการเข้าถึงเนี่ย ก็มีมาก เพราะฉะนั้นโจทย์ของเราก็คืออะไรครับ ผมบอกแล้วว่าเราต้องทำให้สินค้าและบริการเราเนี่ยเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้น AdWords คือเครื่องมือหนึ่งที่ท่านต้องเรียนรู้เป็นอย่างยิ่ง วันนี้กว่ายอดขายกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผมนะ มาจาก AdWords หมดเลย ผมจ่ายโฆษณาไม่ถึงหลักแสนเลย แต่เราได้แปดหลักอะ ถามว่าทำไมอะ ถามว่าเราทำยังไง เพราะในขบวนการการทำ AdWords เนี่ยมันมีอย่างนี้อยู่นะครับ มันมีคำมันมีเขาเรียกว่าคะแนนคุณภาพ Google เป็นระบบที่อัจฉริยะมาก ถึงแม้จะใช้ตังค์แต่เว็บไซต์ของคุณต้องเป็นเว็บไซต์คุณภาพด้วย ใช้ตังค์เหมือนกัน แต่ทำไมตกไปอยู่ล่างสุดอ่ะ เพราะคะแนนคุณภาพไม่มี คะแนนคุณภาพคืออะไรครับ คนเปิดเข้ามาใช้ keyword แล้วไม่คลิก ถ้าครั้งต่อไปเขาจะจัดอันดับลงเลย นี่คือระบบของ Google มันเราต้องเรียนรู้และเข้าใจอัลกอริทึมของมันด้วยนะครับ ว่าทำยังไงเราถึงจะขึ้น มันสามารถเซตค่าได้ครับ ในรายละเอียดปลีกย่อยของการเซตค่าใน Google AdWords เนี่ย เราสามารถเซตค่าบอกว่าสมมติผมเป็นบริษัท A นะ แล้วก็มีคู่แข่งเป็นบริษัท B ตั้งเป้าไว้เลยว่าอยู่อันดับไหนก็ได้ แต่ต้องอยู่เหนือบริษัท B ตลอดเวลา ตั้งได้ ตั้งเป้าอีกบอกว่าไม่สนใจนะครับ ผมต้องการให้โฆษณาของผมทุกครั้งที่คนเข้ามาผมอยู่อันดับต้นตลอดเวลาเลยทำได้แต่เสียตังค์เยอะหน่อย แต่ก็ทำได้ ถ้าท่านคิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนเห็นสินค้าแล้วคลิกมาที่หน้าเรามี sales page ที่ดีนะยังไงก็ขายได้เอาเลย หลายคนถามว่าแล้วงบค่าโฆษณาควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ มีสัดส่วนที่เหมาะสมไหมผมบอกไม่มีสัดส่วนที่เหมาะสม มันอยู่ที่ว่าท่านจ่ายแล้วได้ท่านได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ เพราะบางคนอาจจะพอใจที่ว่าฉันลงทุนไปร้อยได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ฉันก็พอใจแล้ว แต่สำหรับผมไม่ใช่ ลงร้อยต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ กำไรต้องเท่าตัว ถ้าไม่เท่าตัวอย่าทำ เสียเวลาไปหาอย่างอื่นทำดีกว่า เราไม่รู้จะทำอะไรล่ะ ก็นั่งอยู่กับบ้านไง ก็ดูแต่ละครไง นะ ดูแต่เขาเมาส์กันไง ออกมาเปิดศักยภาพ เปิดหูเปิดตาบ้างว่าโอ้ยโลกนี้มันไปถึงไหนแล้ว สัมมนาดีๆมีเพียบเลยนะฮะ คนที่ให้ความรู้มีเต็มไปหมดเลย แต่ผมจะบอกท่านว่าสัมมนากับผมคราวนี้ไม่ต้องไปทำสัมมนาที่ไหนแล้ว ไปลงมือทำได้แล้ว เพราะวันนี้ผมจะเปิดเผยทุกคอร์สทุกอันเลยนะครับ หลายคนไม่เข้าใจบอกเดี๋ยวกลับไปดูใน YouTube นะ มาดูซ้ำต้องดูสัก ห้าหก รอบนะครับ แล้วท่านจะเข้าใจ อันแรก AdWords นะ ในของ Google